ງາມເດ້ ງາມເດ້ເນາະ ນະ ງາມບໍ່ <laughs> งามเลยทุกคน งามเด้อนี่นะ ແບບນັ້ນ ໝອນໄປເອົາດອກໄມ້ອັນນັ້ນໃຫ້ແມ່ກິກໄປ ຢູ່ຕູ້ເຢັນກ່ອນ ແມ່ກິກເອົາໃສ່ຖົງໄວ້ວານນີ້ນະ ໄປ ຢູ່ຕູ້ເຢັນເດີ້ ຫຼັງຈາກໄດ້ມາແລ້ວທຸกคนเนาะ ອັນຕົວນີ້ເຮົາເຮັດໃໝ່ນະ ຕົວນີ້ຫັ້ນເຮົາຄືເອົາວ່າຂອງເກົ່າເຮົາກໍມີ ອັນດຽວກັນກັບເຮັດໄມ້ກວາດຫັ້ນເດີ້ນີ້ນະ ອັນດຽວກັນເນາະ ຖ້າທຸກຄົນຄືພາບອອກ ເບິ່ງທຸກຄົນນີ້ເນາະ ເຮົາເຮັດໄວ້ນີ້ນະ ເຮົາເຮັດເປັນແບບນີ້ເນາະ ປັກປັກໃສ່ດອກໝາກເບັງ ຫຼືພາຂວັນເທົ່ານັ້นเองเนาะ ก่อนอื่นเราก็ต้อง เอ่อ เลือกดอกไม้ทุกคน แล้วก็มาตัดเนาะ ตัดก้นอันนี้มันออกเด้อ ตัดก้นนี้มันออก ตัดการ ตัดการมันออกเนาะ พาขวัญกกนี้เราจะใส่สามโลเด้อทุกคน ดอกไม้นะ เราจะใส่ดอกไม้สามโล เป็นการเอดอกไม้เลยเนาะ เพราะว่าเขามักเป็นคนที่มักดอกไม้
ยังถึงยังย้อยจริง
บ่ใหญ่ พาขวัญก็ให้พาขวัญก็ให้มันใหญ่ๆเนาะ แม่ตู้เลยยานแต่อันใหญ่ยานแต่อันใหญ่ แล้วเฮาก็บอกไปเพิ่นเลยว่าเฮามักอันใหญ่ๆพาขวัญนี่น่ะ ก็ยังบ่เซาเว้าว่ามันอันใหญ่อยู่ ข้อยก็ได้ ข้อยก็เจ็บ แม่ตู้ว่ามันสิอันใหญ่โพดว่าซั่น บ่มีคำว่าโพดเนาะ ก็ยังว่ามักอันใหญ่ นะจ๊ะนะจ๊ะ แล้วก็เวลาเหน็บหั้นน่ะเนาะ เวลาห้อยก็ให้มันดอกเสมอกัน ใหญ่พอใหญ่น้อยพอน้อยเนาะ ประมาณนี้นะ เฮ็ดซอยกันให้มันแล้วไวสิเด้ สิได้ไปตัดดอกไม้อีกนี่นะ ดอกไม้บ่พอพอเลยทุกคน ดอกไม้ก็ปลูกเอง ดอกไม้น่ะ มักดอกไม้ปลูกดอกไม้แล้วก็เวลาเฮ็ดพาขวัญหรือว่าเบ่งหยังซี้ก็จัดเต็มเลยเนาะ ก็แนวเราปลูกดอกไม้ ใส่ดอกไม้น้อยหยังซี้มันบ่โอเค บ่ใช่แนวเนาะ สิประกอบไปแต่พีเลยแล้วก็ยกไปพุ่น เริ่มเป็นหูเป็นหางแล้วทุกคน คิดว่าสิเอาจากดอก ตัวนี้นี่เป็นตัวสั้นเนาะ มันจะมีตัวสั้นแล้วก็ตัวยาว สอง สี่ หก แปด สิบ สิบเอ็ด ตัวนี้ตัวสั้นจะใส่สิบเอ็ด ตัวยาวเนาะ ตัวยาวนี่ก็น่าจะใส่ประมาณสิบห้าบ่
ไม่มีอะไรจะตัดแล้ว ตัดให้เลย
จัดแล้ว สูงๆงามๆเลยเนาะ งามได้ใจ งบดอกไม้สามโลเนี่ยในพาขวัญตัวนี้ เป็นพาขวัญเดียวทุกคนเด้อ เป็นผูกแขนปีใหม่ สอง สี่ หก แปด คนว่าแต่ละอันจะใส่สิบเอ็ดแล้วแบบ เวลา เวลาปักหันมันจะปักไปตามซ้ออันนั้นเนาะ สมมุติก่อนเด้อ สิบเอ็ดดอก มันคือมันดอกน้อยดอกใหญ่บ่เสมอกันเนาะทุกคนเนาะ
เอาหลัง อ้อมเลย
แทมไป เด้กับตัวนี้
อืม โอ้ยเนี่ยก็เอา
ก็ก็ตัวแข้ง
เอา
สี่ เอาจากสิบป้ายซะเนาะ
เนี่ยเป็นเสื้อเสื้อ
แผนกซอยไล่ไล่เด้อทุกคน แผนกซอยไล่ขนาดเลย สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสาม สิบสามอันพอเนาะ เออ สามอันพอแล้วเด้อ ตัดเนาะ อันนี้มันอ่อนโพสสิได้อันใหม่นี่สิได้เห็นเอาตัวแข็งๆแบบนี้ คนเนาะสังเกตเบิ่งตัวนี้มันอ่อนเกินไป ต้องต้องเห็นอันง่วงข้างลุ่มมันตัวนี้เนาะ แต่ตัวนี้เราจะเอาสิบสามดอก การพาวเด้อทุกคนเด้อ ใส่การพาวประหยัด ประหยัดดี ຕ້ອງເອົາມາລຸ່ມໆພີ່ເນາະ ເພື່ອບໍ່ໃຫ້ມັນອັນ ມັນອ່ອນຫັ້ນນະ ຕ້ອງໄດ້ຕັດປາຍມັນກ່ອນ ປາຍມັນບໍ່ແຫຼມ ອຸ້ຍ ຫັກກ່ອນ ຕັດໃໝ່ ຕັດໃໝ່ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ ແປດ ເກົ້າ ສິບ ສິບເອັດ ສອງເນາະ ຕົວມັນຍາວเราก็ตัดออก ເພີ່ມສອງດອກ ໃຫ້ມັນທໍ່ກັນ ເອົາອອກມາ ດອກນີ້ມັນແຖມລະ ມັນກາຍລະ ໂອເຄເນາະ ແລ້ວກໍຕັດເດ້ທຸກຄົນ ກໍຈະໄດ້ເປັນແບບນີ້ເນາະ ແລ້ວກໍເຮັດຫຼາຍໆອັນ ຫຼາຍໆອັນຈົນແລ້ວພຸ້ນແຫຼະເນາະ ເຮັດຫຼາຍໆອັນຈົນແລ້ວພຸ້ນແຫຼະ ໂອ້ งามเด้ งามเด้เนาะนะ งามบ่ <laughs> งามเด้ทุกคน งามเด้อนี่นะ
ก็คือว่า ยอม